ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปีก่อน จุดเริ่มต้นของสมัยโฮโลซีน ยุคน้ำแข็งสุดท้ายสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ โลกเริ่มอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง อากาศคงที่สรรพชีวิตเริ่มฟื้นตัว และอารยธรรมของมนุษย์ค่อยๆก่อร่างขึ้นจากดินและหิน ในช่วง หนึ่งหมื่น ถึงราว สี่ร้อยสามสิบ ปีก่อน บนเกาะมอริเชียสอันห่างไกล กลางมหาสมุทรอินเดีย สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งได้วิวัฒนาการอย่างสงบ นกตัวใหญ่ที่ไม่ต้องบินหนีใครอีกต่อไป นั่นคือนกโดโด โดโดมีบรรพบุรุษเป็นนกพิราบที่บินจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาถึงเกาะแห่งนี้เมื่อหลายพันปีก่อน เวลาค่อยๆเปลี่ยนร่างของมันให้กลมป้อม ขนสีเทาอ่อมฟ้า มีจะงอยปากใหญ่และขาแข็งแรง กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตอย่างสงบใต้ร่มไม้ กินผลไม้ กินเมล็ดพืช และไม่มีศัตรูใดให้หวาดกลัว
จนกระทั่งในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกเรือชาวดัชบันทึกการพบนกโดโดเป็นครั้งแรก นกตัวอ้วนที่ไม่รู้จักความกลัว เดินเข้ามาใกล้ผู้มาเยือนราวกับทักทาย แต่นั่นก็จุดเริ่มต้นของจุดจบที่ไม่มีวันหวนคืน มนุษย์ใช้เวลาเพียง เก้าสิบสอง ปี หรือราว สามแสนสามหมื่นหกพันสอง วัน เพื่อทำให้มันสูญพันธุ์จากโลกใบนี้ หมู หนู และลิงที่ถูกนำขึ้นเกาะมอริเชียส กลายเป็นผู้บุกรุกที่ทำลายรัง ทำลายไข่ และทำลายความสมดุลของธรรมชาติที่เคยเงียบสงบ ในเวลาเพียงชั่วอายุคน เสียงก้าวเท้าของโดโดก็เงียบหาย ไม่เหลือแม้ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยครองเกาะนี้อย่างสงบสุข
เสียงคลื่นยังคงซัดเข้าหาฝั่งของมอริเชียส แต่เสียงร้องของโดโดได้จางหายไปในสายลม เหลือเพียงป่ารกชื้นและแสงแดดอ่อนลอดผ่านใบไม้ ราวกับโลกกำลังจดจำความผิดพลาดของมนุษย์ โดโดจึงไม่ใช่เพียงนกที่สูญพันธุ์ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการสูญเสียที่เราสร้างขึ้นเอง